รัวเพิ่มท้ายเกม ไทยทุบเมียนมา สามถึงศูนย์ ลิ่วชิงทองซีเกม สองพันยี่สิบสาม วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกา ณ โอลิมปิกสเตเดียมประเทศกัมพูชาฟุตบอลชายซีเกม สองพันยี่สิบสาม รอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยแชมป์กลุ่ม บี ลงสนามพบกับทีมชาติเมียนมารองแชมป์กลุ่ม เอ เกมนี้อิสระศรีทโรจัดเต็มนำทีมโดยสองกองหน้าอย่างธีรศักดิ์เผยพิมายและยศกรบุรพาโดยมีชานรงค์พรหมศรีแก้วและเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์สร้างเกมรุก เริ่มเกมมาไทยเป็นฝ่ายสร้างโอกาสได้ต่อเนื่องจนนาที สามสิบเจ็ด จากลูกฟรีคิกที่ชานรงค์พรหมศรีแก้วเปิดให้ธีรศักดิ์เผยพิมายโขกเข้าไปให้ไทยนำก่อน หนึ่งถึงศูนย์ และเป็นประตูเดียวในครึ่งแรก ครึ่งหลังนาที แปดสิบห้า ไทยมาได้ประตูนำห่างจนได้จากจังหวะที่พงศกรตรีศาสตร์หลุดไปสุดเส้นก่อนจ่ายให้ลีออนพิชยะเจมยิงเข้าไปให้ไทยนำห่างเป็น สองถึงศูนย์ ช่วงทดเจ็บตัวสำรองอนันต์ยอดสังวานมายิงประตูปิดท้ายจากนอกกรอบอย่างสุดสวยให้ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเมียนมาไป สามถึงศูนย์ ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ นัดชิงเหรียญทองทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียที่โอลิมปิกสเตเดียมในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทางทีสปอร์ต เจ็ด